เปิดคำพยากรณ์ของคนเกิดปีมะเส็งนะครับหรือว่างูเล็ก ต้องบอกว่าคนปีมะเส็งนั้นเป็นนักเก็งกำไรครับมีหัวการค้าอย่างมากครับ มากถึงขนาดว่าหาจับตัวได้ยากเลย และก็ยังเป็นผู้ที่มีภูมิปัญญาอันลึกซึ้ง รอบรู้อย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นปรัชญาโหราศาสตร์จิตวิญญาณ แถมยังมีลางสังหรณ์อันพิเศษอีกด้วย ว่ายังไงบ้างครับสำหรับคนเกิดปีมะเส็ง นะฮะ ชัดตรง หรือไม่ตรงอย่างไรแลกเปลี่ยนกันได้หากไม่ตรง ขออภัยด้วยเลยกันนะฮะ ทำเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้อย่างมากนะครับ เน้นอยากจะให้ทำการสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นหลัก หากบ้านใครนะครับที่ว่ามีคนเกิดปีมะเส็งอยู่ร่วมชายคาแล้วเนี่ย เขาว่ากันว่าบ้านนี้จะมีแต่ความอิ่มหนำสำราญไม่ต้องอดอยากปากแห้งแต่อย่างใด ที่เป็นเช่นนี้นะครับเพราะว่าคนปีมะเส็งเนี่ยเป็นนักเก็งกำไรครับ มีหัวการค้าอย่างหาตัวจับได้ยากเลย แล้วก็ยังเป็นผู้ที่มีภูมิปัญญาอันลึกซึ้ง รอบรู้มากครับเขาเก่งมากนะศึกษาค้นคว้าต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปรัชญาเรื่องของโหราศาสตร์เรื่องของจิตวิญญาณแล้วก็ ยังมีลางสังหรณ์ด้วยนะครับ เป็นลางสังหรณ์วิเศษของเขาติดมากับตัวเองเลยฮะ หากว่าท่านต้องการที่จะปกปิดความต้องการของท่านแล้วนะครับ แนะนำว่าให้หลีกไปให้ไกลเลยนะจากคนปีมะเส็งนะเพราะว่า เขาสามารถล่วงรู้ความลับที่ซ่อนอยู่ในใจของท่านได้โอ้โห น่ากลัวไหมฮะแต่ถ้าเกิดทำดีสักอย่างไม่ต้องกลัวเลย แต่หากว่าท่านเนี่ยต้องการจะเจาะลึกเข้าไปในจิตใจของคนปีมะเส็งบ้างนะครับก็ขอแสดงความเสียใจเลยแหละครับ เพราะว่าคนปีมะเส็งนั้นเป็นคนที่ลึกลับมากครับ เขาหรือว่าเธอนะสามารถซ่อนเร้นความคิดไว้ได้อย่างแนบเนียนเลยภายใต้ความเงียบสงัด คนปีมะเส็งเนี่ยชอบหลีกหนี หน้าจากผู้คนแยกตัวไปแบบปลีกวิเวก สันโดษหน่อยนะฮะ ยากที่จะเข้าถึงได้ง่าย และก็ยังช่วยปิดบังเขี้ยวเล็บอันแหลมคมให้ใครๆได้ตายใจไว้ก่อน แต่ว่าอย่าเพิ่ง <laughs> อย่าหนีเข้าไปนะเพราะคนปีมะเส็งนี่ไม่ใช่คนร้ายกาจอะไรนะที่ว่าผมว่ามานะเพียงแต่ว่าเขาหรือว่าเธอเนี่ยไม่ใช่เด็กอมมือ นะฮะ อย่าไปดูถูกเขานะ คนที่เกิดปีมะเส็งเนี่ยมีเล่ห์เหลี่ยมฮะ พูดจานี่ในเชิงแบบวาทศิลป์เลยแหละที่ทำให้คนเนี่ยเคลิบเคลิ้มได้ และขจัดคู่แข่งขันออกนอกเส้นทางไปได้เหมือนกัน ทีนี้คนปีมะเส็งเนี่ยเป็นคนที่ไม่วอกแวกนะครับมีสมาธิใจจดใจจ่ออยู่กับงานสามารถทำงานได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ต้องอาศัยแนวคิดปรัชญางานที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนหรือว่างานที่ต้องอาศัยการวางแผนที่แยบยล แม่น่าจะเป็นนักสืบนะ เป็นตำรวจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เอออะไรซ่อนเงื่อนนี่เขารู้นะ อ่านใจคนก็เก่งนี่เป็นหมอดูได้ด้วยนะ เออนักโหราศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย นะฮะ สิ่งที่คนปีมะเส็งเนี่ยบอกก่อนเลยนะน่าจะปรับปรุงก็คือว่าความพยายามพบปะเข้าสังคมเสียบ้างนะครับ เรียนรู้ที่จะสื่อสารกับผู้คนอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ลดความหึงหวงหน่อยเป็นคนขี้หึงอ่ะ จริงไหมฮะ หึงมากเกินไปอ่ะก็ไม่ดี แต่เข้าใจนะบางทีแบบ ภรรยาสวย นะแฟนน่ารักอะไรอย่างนี้เป็นต้น นี่งูเล็กเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของปีมะเส็งนะครับเป็นสัตว์อันดับที่หกในปีนักษัตร ที่มีชื่อจีนว่า C ครับ S H E เป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีครับ ลักษณะเด่นๆเลยคือว่าฉลาดหลักแหลมสุขุมนิ่งๆนะมีความรอบรู้ที่ลึกซึ้ง มีความยั้งคิดแล้วก็มีความเมตตากรุณา นะครับแต่ว่าข้อด้อยให้ฟังหน่อยนะอยากให้ปรับหน่อยบางทีโกรธใครแล้วมีทิฐิฮะ หรือบางคนเนี่ยมีอาการเกียจคร้าน มีเล่ห์เหลี่ยม เจ้าคิดเจ้าแค้นนะฮะ ชอบครอบงำคน เป็นอย่างนั้นไหม ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นนะก็ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะสวดมนต์นั่งสมาธิ นะครับก็อย่างที่บอกไปต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมมากๆนะครับทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ทีนี้สุขภาพของคนปีมะเส็งเป็นยังไงนะฮะ คนปีมะเส็งเนี่ยโปรดปรานครับเพราะว่า เขาชอบ ไปรับบรรยากาศ ที่เงียบสงัดปลีกตัวออกจากความรีบรีบร้อนนะไปสู่ความเป็นส่วนตัวฮะ เพราะวิธีการนี้จะเป็นการเติมพลังให้กับคนเขากับคนปีมะเส็ง นะให้เป็นอย่างดีเลย ทีนี้อาชีพและความสำเร็จนะฮะ คนปีมะเส็งเนี่ยค่อนข้างที่จะมีพิถีพิถันนะเรื่องงานต้องใช้สมองในการคิดไตร่ตรอง ดังนั้นอาชีพที่จะเหมาะเนี่ยก็คือนักวิทยาศาสตร์ งานที่ต้องใช้เทคโนโลยีสูงหน่อย นักวิจัยนักวิเคราะห์ งานหัตถกรรมนะครับที่ต้องอาศัยความประณีตแล้วก็ละเอียดละออ นักดนตรีก็เป็นได้นะมีคนถามมานะฮะ อาชีพที่เกี่ยวข้องกับอัญมณีนักจิตวิทยา ศัลยแพทย์นะฮะนักผ่าตัดอะไรอย่างนี้นักปรัชญานักแสดงก็ทำได้ นะครับ ส่วนการงานการเงินที่ น่าจะเป็นสิ่งที่ทุกท่านกำลังรับฟังอยู่รออยู่นะฮะ คนปีมะเส็งนี่เป็นนักช้อปปิ้งตัวฉกาจครับซึ่งใช้จ่ายเงินอย่าง ใจร้อนวูบวาบ นะเบาๆมือหน่อยแล้วกัน นะครับส่วนใครเนี่ยต้องการที่จะฟังเพิ่มเติมเช่น มิตรและศัตรูของคนปีมะเส็งเป็นอย่างไร นะครับของโปรดของคนปีมะเส็งนั้นเป็นยังไง นะฮะ ตามไปดูพ่อแม่ลูกที่เกิดปีมะเส็งนั้นเป็นอย่างไรก็แลกเปลี่ยนเข้ามาดูแล้วกันนะครับเผื่อว่าผมจะได้นำมาเล่าให้ฟัง นะฮะก็ทำเพื่อความบันเทิงเนาะ ไม่ตรงก็ขออภัยนะฮะถ้าเกิดตรงไหนตรงก็นำสิ่งที่ดีนั้นไปปรับปรุงไปเอาไปใช้ ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นต่อไป แต่ก็เน้นย้ำนะครับอยากจะให้ทำการสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นหลักนะ เป็นบุญที่ทำได้ง่ายที่สุดแล้ว นะครับเช่นเคยครับหลักการผมแม้ว่าจะทำเรื่องของความเชื่อก็ตาม แต่ก็พยายามเน้นย้ำว่าขอโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆและขอนะฮะคนที่เข้ามาฟังเป็นไปได้ นะคุณลองสวดมนต์คาถาชินบัญชรก็ได้หรืออะไรที่ว่าคุณถนัดนะฮะ นั่งสมาธิวันละ สิบถึงสิบห้า นาที นะฮะก็จะเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นั่นเองนะฮะ วันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามกันอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่ง เพราะว่าท่านจะได้ไม่พลาดในการรับชมและขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่เข้ามาให้กำลังใจกันด้วย ก็พยายามที่จะมีการพัฒนาทำคลิปต่อๆไปฮะเวลาช่วงการเผยแพร่ก็ประมาณนี้ฮะ หลังสองทุ่มไปแล้วนะครับหลังจากที่ว่าผมเสร็จสิ้นภารกิจทุกอย่าง ก็จะพยายามทำคลิปมาช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นเวลาที่นัดแนะกันแล้วกันนะครับขอบคุณมากที่ติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ